ล่าสุดในการเลือกตั้งอบตผ่านไปแล้ว หลายสนามเลือกตั้งจับฉลากกันก็มี
ค่ะ
ไปกระโดดน้ำแก้บนก็มีแต่ตอนนี้ที่ดังที่สุดคือคนนี้
ค่ะ
ว่าที่นายกอบตโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยฮะ คือสุภาพสตรีท่านนี้โอ้โหกระฉ่อนในโลกออนไลน์เลยตอนนี้นะ ถ้าไปดูภาพในออนไลน์นะฮะ ภาพของเธอเนี่ยตอนแรกเนี่ยคนเนี่ย ไม่คิดว่านี่เหรอนายกอบต
ค่ะ
นะอันนี้ป้ายหาเสียงฮะ
คือเราติดภาพว่านายกอบตต้องแบบดูมีอายุนิดนึง
อ่าหรือต้องแบบว่าสมบุกสมบัน
ใช่
ใช่ไหม นี่ฮะ
โอ้โห
นี่
คุณสันติสุข
อันนี้ตอนแรกผมนึกว่านางงามอ่ะ
สวยมาก
เออ
แล้วดีกรีไม่ธรรมดา
เนี่ยฮะอ่าเดี๋ยวดูดูแต่ละภาพสิ
โอ้โห
คือดังมากในโซเชียลตอนเนี้ย ว่าที่นายกอ่ะดูภาพแต่ละภาพสิฮะ
โอ้ my god โอ้โห
นี่ คุณหมิวเป็นผู้หญิงยังโอ้โหเลยอ่ะ
โอ้โห
อันนี้ถ่ายกับต้นกล้วยนะไม่ใช่ตานีนะถัดไปฮะนี่โอ้นี่หนูน้อยหมวกแดงเห็นไหม
ค่ะ
นี่อันนี้คือฮือฮามากไงตอนนี้
ค่ะ
แล้วโด่งดังตอนนี้ในโซเชียลนี่แชร์กันเพียบเลยนะเขาก็ไปตามดูใน TikTok นะก็มี TikTok ด้วยมี Facebook นะนี่นี่นี่ใน TikTok เห็นไหม อ่านี่คือ ว่าที่นายกอบตเขาก็ไปดูโปรไฟล์เฮ้ยเป็นคนเล่นโซเชียลด้วย
นายกปุ๋ย
ใช้สื่อโซเชียลแล้วชนะเลือกตั้งสดๆร้อนๆดีกรีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ระดับปริญญาโท เพิ่งเข้าสนามท้องถิ่นสนามแรกครั้งนี้ ชาวบ้านก็เทคะแนนให้ไปเป็นนายกอบตโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะ ทีมข่าวลงพื้นที่เลยทีนี้ ไปพิสูจน์กันดูให้เห็นจะจะตัวเป็นๆนะนางสาวปิยธิดาบุตรการ
ค่ะ
อายุสามสิบหกปีเฮ้ยบอกอายุได้ไหม
บอกได
บอกได้นะเป็นนายกอบตเนี่ยมันต้องมีเกณฑ์อายุด้วยไง
้ ค่ะ ค่ะ
นะอยู่ที่บ้านแวงบ้านหนองแวงเหนือตำบลโชคชัยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะ ได้รับการเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีคนติดตามอย่างมากในโลกโซเชียลแห่ให้กำลังใจเยอะเพราะ เธอเนี่ยอายุไม่เยอะ สามสิบหกนี่ถือว่าไม่เยอะนะ
ค่ะ เป็นคนรุ่นใหม่
สำหรับการเป็นนายกนะ
ค่ะ
แล้วเรียนจบปริญญาโทดีกรี มหาวิทยาลัยขอนแก่นวุฒิการศึกษาสาขาสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสุขศึกษาและการส่งเสริมสุขภาพ สโลแกนหาเสียงของเธอฮะตอนเลือกตั้ง
ค่ะ
ถ้ากลับไปดูป้ายหาเสียง คนรุ่นใหม่จริงใจพัฒนาอาสารับใช้ประชาชน นะ
นี่
ใส่เสื้อคลุยเลยนะเอาขึ้นป้ายหาเสียงเลยให้มันรู้กันไปเลยว่าปริญญาโท
ค่ะ อืม
นะ แล้วล่าสุดเปิดใจกับผู้สื่อข่าวฮะว่า หลังจบปริญญาโทเนี่ยติดตามคุณพ่อคุณพ่อชอบเล่นการเมืองก็เลยชอบไปด้วย นะแล้วพอดีที่คุณลุงญาติทางพ่อมาทาบทาม ก็เลยสนใจฮะเป็นโอกาสนะเพราะไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อนเลย เป็นแรงบันดาลใจมาจากพ่อและครอบครัวที่ลงสนามการเมืองครั้งนี้ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากท่านว่าที่นายกฮะ
การเล่นการเมืองครั้งนี้คือเป็นการก้าวกระโดดเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าปุ๋ยยังไม่เคยเล่นการเมืองเลย และครั้งนี้เป็นครั้งแรก และก็เป็นแรงบันดาลใจจากคุณพ่อและครอบครัวค่ะ จึงทำให้ปุ๋ยได้ลงเล่นการเมืองในครั้งนี้ ส่วนนโยบายของปุ๋ยมีทั้งหมด สิบสอง ข้อนะคะ สิบสอง ข้อนี้เลยเป็นเป็นนโยบายที่สามารถจับต้องได้และทำได้จริง ถ้าปุ๋ยได้เข้าไปทำงานในในอบตนะคะ เรื่องแรกที่จะทำเลยก็คือเป็นเรื่องของความสะอาด เรื่องของขยะมูลฝอยเพื่อที่จะนำขยะเหล่านี้ไปกำจัดให้ถูกสุขลักษณะ ในส่วนของโลกโซเชียลที่ว่าสวยนะคะ เรื่องความสวยนี้ปุ๋ยไม่ทราบว่าจะสวยที่สุดอย่างที่โลกโซเชียลว่าหรือเปล่า อันนี้ปุ๋ยต้องขอขอบคุณ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นแรงแรงเชียร์แรงใจแล้วก็ให้ความสนใจในตัวปุ๋ย ปุ๋ยขอขอบคุณแล้วก็ขอทำงานนายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตรงนี้ให้ดีที่สุด
นี่ฮะไม่รู้ว่ามีเรื่องร้องเรียนหรือเปล่านะท่านนายกปุ๋ย <laughs> นี่แต่ว่าใส่หน้ากากอนามัยไงก็เลยไม่ได้เห็นโฉมหน้านะแต่ดูในรูปภาพแล้วโอ้โห
ค่ะ ค่ะ สวย สายตาก็สวย
ชื่อปุ๋ยนะเหมือนนางงามจักรวาลนะ
อ๋ออ๋อค่ะ คุณปุ๋ยพรทิพย์ใช่ไหมอื
อ่าอันนี้ก็ปุ๋ยฮะนั่งอ่านข่าวอยู่นี่
ม ปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยอะไรคะ
ปุ๋ยเคมี <laughs> นี่เออนี่นี่อ่าเป็นคนที่ดังในโลกออนไลน์ตอนนี้แต่สุดท้ายประชาชนให้โอกาสขึ้นอยู่กับการใช้โอกาสนั้นไปยังไงทีนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ่าก็เป็นกำลังใจให้
ค่ะ